แม่มันอยู่ไม่ได้นะครับระดับจานหมีแล้วเนี่ยเจอน้องเข้าไปนี่คือ ของโคตรดีเจ้าจงเชื่อใน5ดาวในเกมนี้เพราะว่า5ดาวในเกมนี้เนี่ย มันตูม นะน้องนีน่า มาครับผม ขอสีทองมาเฮ้ยสีทองมาแล้วขอ2ตัวได้ปะThe Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลยคนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Artery Gear Fusion นั่นเองนะฮะ ชื่อนี้บอก <laughs> อ่านชื่อเกมนี้ทีไรลืมชื่อเกมทุกทีนะฮะ ก็วันนี้เลยทุกคน เขาได้มีตู้ใหม่เข้ามาคือที่จริงเนี่ยคือเข้ามาประมาณ2วันแล้วนะครับวัน2วันแล้ว ก็เป็นตู้นี้เลยนี่นะฮะ นี่โอ้โหบอกเลยว่า ระดับพักการโอ้โห ขาวจั๊ว
ดูธรรมะธรรมโมมั่งดี
วันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดตัวของน้องนีน่าเดอะซอสกันนะฮะก็เจ้าแห่งดาบนีน่าบอกเลยว่าโคตรตูมก็เป็นแบบ น้องเขาก็เป็นโลลิที่แบบมาเริ่ม <laughs> ซึ่ง วันนี้เลยเนี่ยผมจะเปิด6ตูมนะวันนี้จะเปิด6ตูมเพราะว่า5ก็คือ 9,000 บวกกับตั๋วฟรีอีก10ใบก็เปิด6ตูมนะ
Okay.
น้องก็เป็นสาย damage เป้าเดี่ยวนะคล้ายๆกับไอตัวซามูไรตู้ที่แล้วนะครับจะมี skill แบบ buff ตัวเอง ulti แรงๆเลยนะเป้าเดี่ยวโดยที่ Excalibur Nina ตัวนี้เนี่ยคนไหนที่ต้องการแบบอยากเล่นจริงจังหรือว่าอยากแบบว่าเป็น top serv อยากเล่น meta เนี่ย ผมว่าเป็นตู้หนึ่งที่ข้ามได้นะเพราะว่าต้องไปรอตู้ของ collab ในอนาคตแต่ว่าแม่มันอยู่ไม่ได้นะครับระดับจานหมีแล้วเนี่ย เจอน้องเข้าไปนี่คือ ของโคตรดี
หามานานแล้วครับ
เห็นเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมเกลือเฮ้ยมันไม่เกลือระดับแบบจานหมีแล้วเนี่ยมันไม่มีคำว่าเกลือหรอกนะเปิดเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะคนไหนที่ชอบนมเนี่ยก็ฝากเลยนะครับฝากกดไลค์กระทืบไลค์หน่อยนะมา ไปดูกันดีกว่านะครับกับตูมแรกนะน้อง คือน้องต้องมาหาพี่แล้วแหละจริง ไปครับผมตูมแรกอัดแล้วหรือยังเนี่ยอัดแล้วนะไป ขอเปิดตัวฟรีก่อนนะตูมแรกนะคือมันจะไม่ลุ้นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับว่าจะเป็นสีทองหรือเปล่านะ ก็มาสิครับสีทองอย่างนี้มันต้องโชว์แล้วแหละเฮ้อสีขาวขาวจั๊วเหมือนตัวน้องแต่ว่า คือผมลุ้นสีม่วงเหมือนกันนะถ้าสีม่วงแบบได้ตัวดีก็ถือว่าดีนะครับในตูมนั้นนะฮะคาโรไลน์นะ3ดาว เมโกะนะน้องคนนี้ไม่เคยเล่นเลยนะทิมี่ แล้วก็ชินโนโนมะหรือชินโนเมะ <laughs> ใช่เหรอวะช่างเขา แล้วก็กระเด เฮ้ยโลโก้ตัวนี้ดีนะไว้ตีบอส ใช้ได้อยู่ ไอตัวนี้ตัวใหม่ปะมันผมไม่คุ้นหน้าวะ เป็นสายฮิลด้วยนะ lifeline นะ4ดาวนะโอเค นี่มันจอมานไหมนะ คิดว่าน่าจะเกลือนะโอเค เนโมฟิล่าก็ผมว่าน่าจะเกลือนะตูมเนี่ยดูจากทรงแล้วได้โลโก้มาตัวหนึ่งก็ถือว่าเกลืออยู่ดีนะตูมแรกไป ตูมที่2นะกับ 1,800 เพชรเกมนี้ใช้เพชรค่อนข้างเปลืองเหมือนกันในการเปิดกาชา1ตูม แรกๆมันจะแจกเยอะอยู่แต่ว่าหลังๆเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะแจกนะครับคือต้องเติมยัด <laughs> นะแต่ก็อะไรมันจะมีกำแพงระหว่างเราได้ นะฮะถ้าเราชอบเนี่ยอะไรก็หยุดไม่อยู่ มาครับผมตูมที่2นะฮะ ไปสีทอง ขาวจั๊ว ขาวจั๊วแต่ว่ารอบนี้4ดาวออกเยอะเหมือนกันนะ เคตี้นะโลลิแบบโลลิจะจัดนะตัวนี้ โอเค ฟ็อกซี่ ตัวซ้ำยับยับ ซิโลโฟนะไม่เคยเห็นตัวนี้ แต่ว่าก็ใช้ได้ ของโคตรดี
คือลือน่ะ
ทำไมน้องใส่เสื้องั้นล่ะน้อง โอ้โหใจคอไม่ค่อยดี ทีมี่นะ คาโรไลดรีนคือโอ้โหนี่คือสายแบบนักกล้ามนะโอ้โห โอ้ทำไมผมพลาดตัวนี้ไปได้ไงเนี่ยเป็นนิวด้วย แม่ชี โอ้โหแม่ชีตัวนี้นี่คือระดับพระกาฬนะ ลาจัสติสใช่ไหม I am ลาจัสติสอ๋อเป็นแบบเขาเรียกว่า เป็นผู้พดุงความยุติธรรม ตูมที่2ผมก็ว่าไม่น่าจะเกลือเพราะว่าได้น้องคนนี้มา
คือลือน่ะ
มาตูมที่3ไปครับผม 1,800 เพชรนะฮะ ขอหน่อยดิเกม อยากได้แล้วครับผมขอสีทองหน่อยฮะไม่ออกเลยอ่ะเพื่อน เฮ้ยผมถามจริงไม่ออกเลยโอ้ โหคามาชิโลลิของจริง โลโก้นะใช้ได้อยู่อเวกเต็มแล้วมั้งโลโก้เนี่ยมากอสตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สวยนะ ฟ็อกซี่นะแม่นางคนนี้นี่สายผู้ใหญ่นี่ผมชอบมากสเปคเลย <laughs> ทีมี่ เปเล่ เปเล่ในตำนานบลู ของจริง ยาวๆนะซีโร่ซี โอเคเกลือเหมือนกันนะตูมที่3ก็ใช้ได้เหมือนกันนะความเกลือนี่มันสุดยอดจริงๆ ไปครับผมตูมที่4นะ มา มันจะเกลือขนาดไหนกันเชียวเกมเนี้ยอยากรู้เหมือนกันนะครับไปครับผมตูมที่4ขอสีทองโอ้โห ยังเงียบ ยังเงียบอยู่หูยแต่ว่ารอบนี้โอ้โหเฮ้ยรอบนี้4ดาวเยอะเยอะเหมือนกันนะโอเคโคแลกนะตัวนี้เป็น5ดาวเกมอื่นคืออย่างที่บอกว่ามันเท่มากน้องก็เท่จัดแอมโคแลกนะฮะ มาครับผมเมโก น้องแมว เกรีย คาโรไล
Hello.
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหม่ทุกคนหมายถึงตัวใหม่ใน ID พี่นะ โรสแมรี่นะ โหนี่ ใช้ได้อยู่ โอ้โหคนนี้นี่อย่างชอบเลยนะอากาเซีย ระดับพักการของจริงคนเนี้ยคันนานะแล้วก็เคลูเลน เซนบ้านะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมว่ามันสวยนะเป็นน้องคนนี้สวยมากนะแต่ว่ายังก่อนนะ ถามว่าเกลือไหมตุ่มนี้ไม่เกลือนะตุ่มที่4ผมว่ายังดีอยู่ แต่ขอ5ดาวหน่อยเกม
Please.
นะน้องนีน่าคือต้องมาแล้วนะ คือถ้ามาในคลิปนี้คือมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับเปิดแค่6ตุ่มได้น้องเนี่ยมาได้แล้วนะตุ่มที่5ไปครับผม ขอหน่อย กด มาสีทอง โอ้โห โอ้ถามจริง ถามจริง ถามจริงโอ้โหนี่คือได้ตัวซ้ำแต่ว่าไม่ได้5ดาวเลยเหรอ
กูถามมึงจริงๆนะ
มาครับตูมที่6แล้วนะคลิปอย่างสั้นทุกคนคือมันไม่ได้น้องถ้าได้น้องเนี่ยผมจะลองเอาไปลงให้ดูแต่ไม่ได้ไงทุกคน โอ้โหถามจริงว่าเกลือจริงเหรอ คลิปแรกนี่คือเปิดตัวอย่างเทพนะคลิป2นี่คือกลับอย่างหมาระดับแบบจานหมีแล้วเนี่ยมันไม่มีคำว่าเกลือหรอกนะ เฮ้ยไม่จริงนะเราฝันไปนะเราฝันไปจริงๆมาตูมที่6ตูมสุดท้ายแล้ว6ตูมในตำนาน นะครับกับ 1,800 เพชรปับ เจ้าจงเชื่อใน5ดาวในเกมนี้เพราะว่า5ดาวในเกมนี้เนี่ย มันตูมนะน้องนีน่า มาครับผม ขอสีทองมาเฮ้ยสีทองมาแล้วขอ2ตัวได้ปะ ตัวที่น่าจะตัวที่4ป่ะทุกคน นะครับตัวแรกนะ ตัวที่3เฮ้ยตัวนี้เลยหรือเปล่า มาครับผม ไม่ใช่วะเฮ้ยโลลี่
คือลือน่ะ
ซินดี้นะโอ้ผมก็ว่ามันแหม่งๆอยู่นะสไปเดอร์เมื่อกี้ก็คือแมงมุมไง โอ้โหน้องจริงๆด้วยคิดว่าอยู่แล้ว อะไรกันครับเนี่ยโอ้โลลี่ โอ้เกิดปุยมุยโลลิคอนนะครับน้องๆโอ้โหจบแล้วมิตรภาพโลโก้ เอาเวก6แล้วมั้งมอริสมาโอเคแต่ว่ารู้สึกมันไม่ใช่แล้ว5ดาว5ดาวเป็นโลลิคอนโอ้โหเกิน โอ้โหอดได้น้องเลยทุกคนเปิดทีละใบมันจะได้ป่าวะเนี่ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมจะเก็บตั๋วฟรีดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดอีก10ตูมนะเดี๋ยวรอหลังไมค์แล้วกันน้อง นะนีน่า อดเลยของโคตรดีขนาดนี้อดได้ไงเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะครับวันนี้นะ6ตูม เกลือ เกลือจริง โอ้โห นี่คือแบบ คือถ้าคนไหนที่ไม่ได้เก็บเพชรจนการันตีเนี่ยผมว่าแนะนำเลยนะ นี่คือแนะนำจริงๆจากใจเลย ถ้าไม่ได้เติมนะ ถ้าเป็นสายฟรีสายเก็บเพชรรายวันเนี่ย แนะนำว่าเก็บเพชรจนถึงการันตีตู้นั้นไปเลยนะ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งถ้าได้ก่อนการันตีก็พัก หรือว่าถ้าคนไหนอยากเอาวันติเนี่ยก็เปิดจนถึงการันตีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย ไปการันตีอ่ะดีสุดแล้วนะฮะ อย่าเปิดหลอมๆอย่างนี้ <laughs> ถ้าเปิดหลอมๆอย่างนี้เนี่ย มันจะไม่ได้เลยสักตู้หนึ่งทุกคน แต่ว่าไม่แน่ ก็อาจจะไปหาหลังไมค์นะครับ อาจจะไปเติมเปิดหลังไมค์ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ได้เลยนะ ได้โลลิสไปเดอร์มา โอเค ทุกคน คนไหนที่ชอบเนี่ย ก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Artery Gear Fusion สวัสดีผม
月は沈み日は昇るけどその夜は違ったんだ。君は僕の手を。